วันนี้นะคะแอนนี่ก็จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่ยุค Mitsubishi Emotion กันนะคะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาสัมผัสนะคะ พลังไฮบริดใหม่นะคะ ซึ่งวันนี้แอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมกันเลยนะคะ แทนแทนแทนนี่คือพี่ Xpander Cross เอช อี วี นะคะ เปิดตัวมาอย่างอลังการแล้วในเมื่อวานนี้ในสื่อโซเชียลนะคะ และวันนี้นะคะแอนนี่ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมความล้ำของเขาความสวยและจุดเด่นที่เขาเพิ่มเติมมาในรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นแอนนี่จะขอแนะนำในส่วนของด้านหน้ากันก่อนละกันนะคะมาค่ะก่อนอื่นนะคะแอนนี่จะขอแนะนำคุณผู้ชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนละกันนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็พิเศษเพิ่มระบบไฟนำทางหลังดับเครื่องยนต์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟ welcome light เมื่อปลดล็อกนะคะ ซึ่งในรุ่นของ Cross ก่อนหน้านี้ก็คือเราต้องทำปลดล็อกเอง แต่ตอนนี้คือทางโรงงานเขาปลดล็อกมาให้กับเราแล้วนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบไฟเบรกกระพริบอัตโนมัติ เมื่อมีการเบรกกระทันหันนั่นเองนะคะรุ่นนี้นะคะเขาจะมีโลโก้สัญลักษณ์คำว่า
นะคะใน
เอช อี วี ทั้งหมด สี่จุดสี่ ตำแหน่งนะคะ ซึ่งจุดแรกนะคะเขาจะอยู่ที่กระจังด้านหน้านะคะ เป็นคำว่า เอช อี วี สวยอ่ะรอดเนาะคุณผู้ชมดูสิทำให้รถของเราดูพรีเมียมแค่นี้ยังไม่พอนะคะ ยังมีอีก สาม จุดเดี๋ยวแอนพาดูทีละ step ละกันค่ะ ของกันชนด้านหน้านะคะ พี่เขาก็ยังคงดีไซน์แบบเดิมเนาะแต่ที่มีลูกเล่นพิเศษขึ้นมาคุณผู้ชมเห็นไหมก้มต่ำตามเซลแอนนี่นะคะ เพื่อเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอช อี วี แท้ต้องมีสัญลักษณ์สีดำและน้ำเงินคาดแถบตรงนี้ด้วย เออ สวยนะ ดูสวยดูพรีเมียมดูจากท่า present ของเซลล์เลยละกันนะคะ เดี๋ยวต่อไปแอนนี่จะพาไปดูจุดเด่นในส่วนของด้านข้างเลยค่ะ ของหลังคานะคะ ตัวนี้ราวหลังคาของพี่เขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะ ก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ต่อมาที่แอนนี่บอกว่า จุดเด่นโลโก้ของเขานะคะ เพิ่มสัญลักษณ์คำว่า Hybrid เอช อี วี ขึ้นมาตรงประตูตรงนี้นะคะ ด้านข้างทั้งซ้ายและขวานั่นเองนะคะทำให้ข้างรถของเราดูสวยดูพรีเมียม ดูแบบในส่วนของด้านข้างเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ แต่ว่าให้ดูในส่วนของล้ออ่ะให้พี่ตากล้องซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะ นี่เลย ตัวเนี้ย เป็นแบบทรงสปอร์ตนะคุณผู้ชมไม่ใช่สติกเกอร์นะ ให้ดูใกล้ๆว่าตรงนี้ไม่ใช่สติกเกอร์นะจ๊ะถ้าคุณผู้ชมเห็นงานจริงนะ จะรู้เลยว่ามันสวยและดูพรีเมียมดูแพงมากค่ะประตูด้านข้างคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเขาไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมตรงไหน ความเป็น เอช อี วี นี่เลยจ้า สีดำตัดครีบสีน้ำเงินสวยๆแบบนี้ทำให้ข้างรถของเราดูสวยและมีอะไรที่มันดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะคะ ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมในรุ่นของ Xpander Cross เอช อี วี นะคะ ทางมิตซูเขาได้อัปเกรดช่วงล่างมาใหม่นะคะ ซึ่งตรงไหนรู้ไหมอ่ะมีดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อ ซึ่งก่อนหน้านี้จากดิสเบรกแค่ สอง นะคะ ตอนนี้มีมาแล้วค่ะดิสเบรกสี่ ล้อเลยนะคะ เรามาชมความสวยในส่วนของด้านหลังของพี่เขาต่อเลยนะกันนะคะอ้อแล้วก็จะมีในส่วนของลูกค้าถามแอนว่าในส่วนของ เอช อี วี ที่มาใหม่มีในส่วนของกล้องรอบคันไหม ตอบนะคลิปนี้เลยนะคะว่าไม่ได้มีกล้องรอบคันมาให้นะคะ และมีฝาท้ายไฟฟ้าไหม ตอบนะคลิปนี้เลยว่าไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แต่จะเป็นกึ่งอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมอ่ะเวลาเราจะปิดเราก็ใช้แรงแขนอันเรียวเล็กบอบบางของผู้หญิงในการปิดเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของด้านหลังอย่างที่แอนบอกว่าเขาจะเพิ่มในส่วนของโลโก้ เอช อี วี ขึ้นมาคือจุดสุดท้ายจุดที่สี่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ดูสวยงามไหมดูสวยงามและพรีเมียมนะคะ และที่กันชนด้านหลังนะคะ นี่เลย ความเป็น เอช อี วี Hybrid นะคะ เออ สีน้ำเงินตัดดำดูสวยงามเลิศอลังการมากนะคะ กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ไฟท้ายของพี่เขาเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ที่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี เช่นเคยนะคะพรมปูพื้นใหม่นะคะ ที่มีคำว่า เอช อี วี นะคะ ซึ่งจะอยู่ตรงนี้อ่ะให้ดูให้ดูอยากอวดแหละ เออ เป็นพรมปูพื้นแท้ของ Xpander เลยนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่คุณผู้ชมได้ชมรอบรอบคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ว่ากำลังเครื่องของเขาเท่าไหร่และมีอะไรที่เพิ่มเติมมาจากเดิมนะคะ
แล้วนะคะอ่ะ
นี่คือเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่
นี่
Full Hybrid นะคะ ที่ขับขี่ได้นุ่มนวลอัตราการเร่งทันใจและประหยัดน้ำมันได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ และสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะคะ สีดำๆตรงนี้คือเครื่องยนต์นะคะ ส่วนสีเงินๆตรงนี้คือมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ นะคะต่อมาเรามาดูในส่วนของการทำงานของระบบ Full Hybrid กันต่อเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างก็คือ หนึ่ง ขณะออกตัวรถนะคะรถจะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็สองเลยขณะที่เราขับขี่ด้วยความเร็วปานกลางนะคะ เครื่องยนต์ของพี่เขาจะทำงานเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าเข้าสู่แบตเตอรี่นะคะ และสามนะคะ ขณะที่เราขับขี่ด้วยความเร็วสูง เครื่องยนต์ของเขาก็จะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เพื่อสร้างพลังงานเข้าแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ แล้วก็สี่นะคะ ขณะที่เราลดความเร็ว ระบบจะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าและนำกระแสไฟฟ้ากลับสู่แบตเตอรี่นั่นเองนะคะ ซึ่งระบบมอเตอร์ไฟฟ้านี้นะคะ ทางมอเตอร์เราก็รับประกันถึง ห้า ปีโดยไม่จำกัดระยะทางนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ เรารับประกันถึง ห้า ปีด้วยกันนะคะ ส่วนแบตเตอรี่นะคะ เราก็รับประกันอยู่ที่ สิบ ปีใช้ยันลูกบวชลูกหลานเหลนหลอนเลยนะคะ รับรองว่าคุณผู้ชมพึงพอใจแน่นอนนะคะ มาค่ะคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมในส่วนของ ระยะ ground clearance นะคะ คืออะไรคือระยะความสูงจากตรงนี้ถึงพื้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะปรับให้ต่ำลงอยู่ที่ สองร้อยห้า มิลนะคะทำไมถึงปรับต่ำลงคะคุณผู้ชม เพราะว่าจะทำให้รถเรานะคะ เกาะถนนมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ มาค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมในส่วนของจอแสดงผลกันก่อนเลยนะกันนะคะ สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ นี่คือจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบขนาด แปด นิ้วนะ ซึ่งสามารถปรับได้ถึง สอง รูปแบบนะคะ แล้วก็พร้อมแสดงผลการจ่ายไฟ และการชาร์จไฟของระบบไฮบริดให้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะจะมีในส่วนของ Drive Mode ทั้งหมด เจ็ด โหมดนะคะ เดี๋ยวแอนจะสาธิตให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะนี่คือโหมดการขับขี่ ทั่วไปเนาะอ่ะแบบที่สองจะเป็นแบบขับบนถนนเปียกนั่นเองนะคะ หรือขณะที่ฝนตกนั่นเองนะคะ และแบบที่สามเป็นแบบบนถนนลูกรังนั่นเองนะคะ ถนนดินแดงบ้านเฮาอะนะพ่อแม่พี่น้องขับแบบอืมทางลูกรัง คุณผู้ชมก็คงจะรู้เนาะว่าเป็นแบบไหนนะคะ และแบบที่สี่นะจะเป็นบนถนนลาดยางนั่นเองนะคะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เนาะและแบบที่ห้าก็คือขับบนถนนที่เป็นดินโคลนนะคะ อ่ะจะเป็นประมาณนี้เนาะและแบบที่หกนะคะจะเป็นแบบโหมดการชาร์จนะคะอ่าโหมดการชาร์จนี่เลยค่ะ ขึ้นสีเขียวทั่วตัวนึกว่าอเวนเจอร์นะคะอ่ะต่อมาโหมดสุดท้ายโหมดที่เจ็ดนะคะ จะเป็นแบบโหมดพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นสีฟ้าแบบนี้เลยจ้า เป็นไงล่ะเจ๋งเจ๋งเนาะต่อมานะคะเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบพวงมาลัย multifunction แบบ สาม ก้านแบบนี้นะคะ ซึ่งจะต่างจากตัวเดิมที่เป็น Xpander Cross ที่เขาเป็นในส่วนของน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เลย ลักษณะหน้าตาแบบนี้ จับกระชับมือคุณผู้หญิงขับแล้วก็แบบคือสบายเลยไม่ได้ใหญ่และไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด เก้า นิ้วที่มาจากโรงงานนะคะ ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นั่นเองนะคะ ในส่วนของ Air Air ก็เป็น Air แบบเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ที่แอนนี่จะให้คุณผู้ชมชมต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์เนี้ยนะคะ สวยเนาะดูสปอร์ตดูหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งหัวเกียร์นะคะเขาออกแบบมาใหม่นะคะ ควบคุมการขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วและนุ่มนวลนั่นเองนะคะอ่าตรงนี้ก็จะเป็น Drive Mode นะคะ ที่แอนนี่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าถ้าเราขับในขณะที่ฝนตกหรืออะไรต่างๆ ที่แอนพูดไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะไปแสดงในส่วนของหน้าจอ แอล ซี ดี นั่นเองนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะคะ ปุ่มออโต้โฮมีมาให้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหลังจากที่ได้ชมพี่ Xpander Cross เอช อี วี ไปแล้ว สวยและถูกใจคุณผู้ชมไหมคะ ซึ่งแอนนี่บอกว่าเลยว่าจุดเด่นของไฮบริด Mitsubishi ของเรานะคะก็คือของเขานะคะจะขับขี่นุ่มนวลนะคะ ไร้เสียงรบกวนนะคะ และจุดดีข้อต่อมาก็คือเขาจะอัตราเร่งดีมากนะคะ จุดเด่นสุดท้ายคือประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ถึง สิบเก้าจุดสอง กิโล ต่อลิตรเลยนะคะ คุณผู้ชมมาค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะได้ในส่วนของรถไฮบริดเป็นแบบรถครอบครัวนะคะ คุณผู้ชมสามารถทักไลน์หรือโทรมาสอบถามแอนนี่ได้เลยนะคะ ซึ่งแอนนี่มั่นใจว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์สำหรับคนมีครอบครัวใหญ่ ๆ แน่นอนนะคะ แคมเปญของแอนนี่นะคะก็คือคุณผู้ชมนะคะสามารถดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือจะเลือกรับชุดแต่งของแถมแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอ Android ขนาด สิบสองจุดห้า นิ้ว กล้องรอบคันแอนนี่ก็ให้ได้นะคะ Blind Spot ให้ได้ ชุดแต่งอื่นๆ ถ้าอยากรู้ add ไลน์หรือโทรมาสอบถามแอนนี่ได้ตลอดเวลานะคะ และราคาค่าตัวของพี่เขาคุณผู้ชม ขนาดตัวแอนนี่เองยังแบบ ฮะอะไรอย่างนี้เลยคือเฮ้ยใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนี่คือไฮบริดนะ และประหยัดน้ำมันนะ ราคา Xpander Cross เอช อี วี นะคะ เครื่องยนต์ไฮบริดราคาเริ่มต้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ ราคานี้ถึงแค่วันที่ เจ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่กำลังมองอยู่ว่าจะออกดีไหมหรือจะอะไรยังไงไม่ต้องคิดแล้วค่ะคุณผู้ชม เพราะถ้าหลังจาก เจ็ด เมษาไปราคาเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าคิดนาน โทรมาหาแอนนี่นัดวันเวลาแอนนี่มา test ได้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็นสีขาวมุก ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ จะมีอยู่ สอง สีที่เพิ่มนะคะ ก็คือจะเป็นสีเขียวและสีขาวมุกนะคะ รถ Xpander Cross เอช อี วี ของเราจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า สีนะคะคุณผู้ชม คือ หนึ่ง สีขาวมุก สอง สีเทาดำ สาม สีบรอนซ์เงิน สี่ สีเขียว และ ห้า สีดำนั่นเอง สีดำมาแล้วคุณผู้ชม อย่าลืมนึกถึงเซลแอนนี่มิตซูพระนครสาขาสายไหมและคุณเอกนะคะอ่ะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อี พี ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกริ่ง กด Subscribe ในช่อง YouTube ของแอนนี่แล้วก็คุณเอกด้วยนะคะ ช่องของคุณเอกก็คือช่องมิตซูสายไหม by เอกโปรแรงนะคะ ในส่วนของช่อง YouTube น้องใหม่ไฟแรงของแอนนี่นะคะ ก็คือช่องมิตซูโปรแรง by เซลแอนนี่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe สำหรับวันนี้แอนนี่ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามาชมแอนนี่ในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะคะ ว่าแอนนี่จะมานำเสนอในส่วนของรถยนต์มิตซูรุ่นไหนนะคะสำหรับวันนี้แอนนี่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.